โอเคนักกีฬาตรงเคารพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอล วี ไอ พี ลีกระยอง สองพันยี่สิบห้า นะครับ คู่แรกครับ รุ่นประชาชน สี่สิบ ปีบวกครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามห้วยยาง นะครับ คู่แรกก็จะซ้ายมือเป็น มาบข่าครับ จะลงทำการแข่งขันกับ Fiy Navy วันนี้ผู้ตัดสิน ใช้อาจารย์โตอาจารย์เฉียบครับ อาจารย์หนึ่งครับ
ให้พ่อเพื่อนโอ้ยลงดิลงมา
บรรยากาศคู่แรกครับบ่ายสามโมงครับ นี่ครับบรรยากาศคู่แรกครับ วันนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ครับ เอาบรรยากาศก่อนเริ่มเกมมาฝากครับ ซ้ายมือเป็นมาบข่าพัฒนา ขวามือนู่นเป็น Fiy Navy ครับ
ชาติตามมาดิ